ติโท พ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ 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 หมูย่างยายหยกมาแล้วนะครับ บ่ได้เฮ็ดแบบ โอ้ หลายเดือนเลยเนาะ มาทีนี้พอเฮ็ดก็อยากจะกินหมูย่างเนาะ แต่ว่าก็อยากจะกินฝีมือเจ้าของแหม กินอันนี้นะมันก็ได้รสชาติตามที่เจ้าของต้องการ อันนี้ก็เป็นสันคอหมูย่างเด้อครับ แต่บางคนนี่อาจสิมักคอหมูย่างเนาะ ก็ไปเอามันๆ มาเฮ็ดก็ได้ บางคนก็มักสามชั้น ก็ไปเฮ็ดโลดนะครับ อันนี้ก็เป็นพริกผงข้าวคั่วนะครับ เฮ็ดเองนะครับ นี่มันก็จะแบบ นี่ เนี่ยครับ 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 บีบมะนาวใส่หลายๆ นะครับ มะนาวก็ปลูกเองนะครับ <laughs> พริกเนี่ยก็ปลูกเองนะ แต่ว่าบ่ทันก็เลยไปซื้อตลาดนะครับ นี่ก็ใส่ข้าวคั่วหลายๆ มาคนๆ จังซี่นะครับ แล้วก็มีตำเนาะ โอ้ย เว้าแล้วน้ำลายเหี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นตำ บ่แม่นตำปลาร้าเด้ โอปป้าบ่กินตำปลาร้า อันนี้จะเป็นตำลาวบ่ใส่ปลาร้า ตำไทยนี่มันสิใส่ถั่วแม่นบ่ ใส่น้ำตาลปี๊บ แต่ว่าอันนี้เฮาสิใส่เป็นอันน้ำตาลธรรมดานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตำไทยมันสิใส่ถั่วใส่กุ้งไง อันนี้ตำลาวนะ ใส่บักกอกนะ ถ้าใส่บักกอกสีมันก็จะออกสีน้ำตาล บางคนบ่ฮู้เด้นี่ว่าเป็นอันตำบ่ใส่ปลาร้า โอปป้าบ่กินปลาร้า เป็นอีสานที่บ่กินปลาร้านะครับ <laughs> เป็นอีสานที่บ่กินปลาร้ากะปิ ของหมักของดองนะครับ มักกินจั่งซี้ มักกินสุกๆ หมูก็บ่มีเดียมเด้อ บ่มักหมูมีเดียม มักหมูสุกๆ จั่งซี้ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็แซ่บพร้อมนะครับ กินแล้วสบายใจในการย่อยต่อลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ กระเพาะอาหารข้อยเด้อ มากินนะครับพ่อแม่พี่น้อง กับข้าววันนี้แซ่บอีกแล้วครับ มากินกันครับ